เรียบร้อยค่ะ วิธีดองบ๊วย สำหรับครูน้อย <laughs> วิธีของเราเองค่ะ วิธีเราอาจจะเหมาะกับเราที่สุดนะคะ ค่ะ เมื่อตอนเที่ยงเนี่ยบ๊วยมาส่งค่ะ ก็จัดการล้างน้ำแล้วก็แกะจุกมันออกแล้วก็กรีดเป็นริ้วๆอะค่ะ พร้อมกับคลุกเกลือไว้เสร็จแล้วก็ เอาเกลือมาคลุกๆ ทิ้งไว้ ไม่ถึงชั่วโมงค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วก็แช่น้ำไว้ พอให้เกลือซึมเข้าไปใน ผิวนะคะ รอบนี้ไม่ได้แช่น้ำปูนใสพอดีน้ำปูนใสอยู่ที่โรงเรียน ปูนอยู่ที่โรงเรียน ไม่แน่ใจว่ากรอบไหม วิธีการนี้ทำไปรอบหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้มาใหม่5 กิโล2 กระปุกพอดี ใช้น้ำตาลทั้งหมด นี่นะคะ น้ำตาลทรายแดงก็มี <laughs> ทรายขาวก็มีโอทึงก็มีแล้วก็กรวดก็มีคือใช้ทุกอย่างค่ะ แต่ชอบส่วนตัวคือน้ำตาลทรายแดงก็จะหอม เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็จะหมักไว้นะคะแล้วก็เข้าไปไว้บนชั้น ไอตัวที่หมัก มีทั้งหมด3สูตร4สูตร อันนึงใส่เหล้า แต่พวกนี้จะไม่ใส่เหล้าก็จะหมักไว้ให้มันนี่ก่อนแล้วก็ถ้าจะเอาไปทำเหล้าจะเอาไปทีหลังค่ะ เพราะ สามารถเป็นบ๊วยหวานได้ค่ะ หวานหวานให้เด็กเอาออกจากน้ำเชื่อมแล้วก็เอามา ตากแดดหรือผึ่งเนี้ยให้เด็ก กินได้ จะออกหวานหวานเค็มๆนิดๆเพราะว่าแช่เกลือ ส่วนถ้าจะเอาไปทำเหล้าก็เดี๋ยวพอให้เขาเป็นแล้วค่ะ เราก็จะเอาน้ำหมักของเขาน้ำนี่ของเขาที่ออกมาเนี่ยค่ะ พร้อมกับเนื้อของบ๊วยอะไปหมักเหล้าอีกทีหนึ่ง เนาะเราจะไม่หมักเหล้าลงไปบนเนี้ยค่ะเราจะไม่เทน้ำเหล้าลงไปบนเนี้ยค่ะ เดี๋ยวคอยดูกันเนาะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ